สวัสดีค่ะชาวโคกทโลกออนไลน์ วันนี้เรามาพบกันด้วยหัวข้อต่อเนื่องจากกรณี การรีวิวหรือว่าการอมอง ในรอบปีที่ผ่านมาของสถานะเถรวาทในกัมพูชาใต้ แน่นอนภาพรวมต่อมาคือกัมพูชาปัจจุบันหรือกัมพูชากลางที่ดิฉันพูด ใช้คำนี้บ่อยๆ เนื่องจากว่าเรามักจะมีคำว่ากัมพูชาใต้เข้ามาเกรงว่าท่านจะสับสน ทีนี้ทำไมดิฉันจะต้องต่อเนื่องด้วยกัมพูชากลางก็เพราะว่าในระบบเถรวาทของกัมพูชาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันมีความเกี่ยวโยงกับกัมพูชาใต้เป็นอย่างมาก แต่ณบัดนาวเนี่ยตั้งแต่ระบอบฮุนเซนเข้ามาปกครองกัมพูชาสามสิบปี มันจะมีวิถีที่แตกต่างไปอย่างเห็นได้ชัด คือที่พูดเช่นนี้เป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ในทศวรรษที่ เก้าสิบ นะคะ กัมพูชากลางกับกัมพูชาใต้ในลักษณะของความสัมพันธ์ทางเถรวาทยังมีความแตกต่างกันน้อยมาก มีความไปมาหาสู่ มีความเชื่อมโยง ในกิจกรรมทางศาสนาที่ เป็นอันหนึ่งกันมากกว่านี้ แน่นอนภาพที่คุณเห็นคือเราได้ขึ้นปกหนังสือของเอียนแฮร์ริสนะคะ คือหนังสือเล่มที่ชื่อว่า Cambodian Buddhism History and Practice หนังสือเล่มนี้ มันทำให้ดิฉันรำลึกถึง การขาดโอกาสอันมากมายของเถรวาทในกัมพูชาใต้ ทั้งๆที่ที่นั่นเป็นต้นรากของเถรวาทในกัมพูชากลาง จากอดีตของสมัยอินโดจีนที่ทางฝรั่งเศสเข้ามาก็เริ่มที่จะให้ความสำคัญ ของกัมพูชาใต้ในหมู่กิจกรรมทางเถรวาทที่นั่นมากกว่า ที่แคว้นกัมโบชหรือแคว้นกัมโพชของฝรั่งเศสอินโดจีนขณะนั้นนะคะ อย่างไรก็ตามเมื่อ กัมพูชาใต้สูญเสียในความเป็นรัฐในความเป็นเอกราชของตัวเองแล้ว การที่จะมีนักวิชาการให้ความสนใจหรือศึกษาสถานะของเถรวาทในกัมพูชาใต้มันจึงเป็นไปไม่ได้ และยังถูกรังคัดรังแคมาเป็นร่วม เจ็ดสิบ ปีด้วยแล้ว ในขณะที่กัมพูชากลางหรือกัมพูชาปัจจุบันเนี่ย เอียนแฮร์ริสเป็นนักศึกษาด้านพุทธศาสนานะคะ ด้านเถรวาท และเอียนแฮร์ริสได้ทำผลงานชิ้นนี้เอาไว้ มันทำให้ดิฉันเองก็ได้อ่านนะคะ แล้วก็ได้เห็นว่าเออนี่คือโอกาสของความเป็นรัฐจริงๆ ความให้ความสนใจของนักวิชาการด้านเถรวาทเนี่ยทำให้มันเกิดความสำคัญในหัวข้อวิจัยที่จะอยู่ในประวัติศาสตร์ของชนชาตินั้นๆ ไม่ว่า ในบางส่วนเหล่านั้นจะเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่อย่างไรก็ตาม มันเป็นการสูญเสียโอกาสของกัมพูชาใต้ทั้งสรงนะคะ แล้วดิฉันก็ยังรู้สึกสะท้อนใจจนบัดนี้ อย่างไรก็ตามเราต้องเดินหน้าสู่กัมพูชากลาง ซึ่งก็พบว่าสถานะของปีคศสองพันยี่สิบสี่ น่าสะท้อนใจไปยิ่งกว่า นี่คือรัฐที่มีเถรวาทเป็นตัวตนและมีข้อศึกษาในประวัติความเป็นมา แต่มันกำลังเกิดอะไรขึ้นณที่นั่น ขอโทษเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ท่านผู้ติดตามถ้าหากว่าดิฉันจะพูดเหตุการณ์ต่างๆเป็นคศทั้งๆที่เราพูดในหัวข้อเถรวาทและควรจะมุ่งให้ความสำคัญพุทธศักราชเป็นที่ตั้ง แต่เผอิญว่าในกัมพูชาเนี่ยมันมีการบันทึกไว้ เป็นด้านคริสตศักราชเสียส่วนใหญ่นะคะ ตั้งแต่ฝรั่งเศสจนนักวิชาการตะวันตก แล้วก็ชาวเขมรเองก็ตาม แม้เขาจะพยายามที่จะกลับเข้าไปสู่พุทธศักราช แต่พุทธศักราชของเขมรก็ไม่ตรงกับไทยไปอีก ก็ทำให้ที่ฉันจะ convert ไปมาแล้วชือกบาลมึนหัวมาก ก็เลยขอเป็นคริสตศักราชโดยอ้างหลักของปัจจุบันเป็นหลัก ซึ่งกัมพูชาเนี่ยในสื่อข่าวของเขาเองก็ใช้คริสตศักราชส่วนใหญ่เลยนะคะ แล้วเรากำลังจะเข้าสู่กัมพูชาปัจจุบัน ซึ่งเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันของเถรวาทที่นั่นค่ะ คือก่อนอื่นเลยดิฉันก็จะขอย้อนไปในช่วงเหตุการณ์สำคัญสำคัญ ในบุญประเพณีของเขมรที่ผ่านมา โดยเฉพาะในช่วงของเขาเรียกว่าบุญประจุมเบน หรือบุญเดือนสิบที่เหมือนกับทางตอนใต้ของเรา เป็นการรำลึกถึงผู้ล่วงลับไปแล้ว และบุญประจุมเบนของเขมรเนี่ยมีความสำคัญมาตลอด มาก มากกว่า เทศกาลต่างๆทางพุทธศาสนาเถรวาทของเขานะคะ มันเหมือนกับว่าเป็นการ วันหยุดอีกอันนึงที่ต่อจากโจชนำทำไมหรือช่วงเดือนเมษายน จะเป็นเทศกาลที่พลเมืองชาวเขมรทั่วไปจะหยุดไม่ทำอะไร แล้วก็จะใช้เวลาสักการะ ลูกตาลูกยายหรือบรรพบุรุษในครอบครัวที่ได้ล่วงลับไปแล้ว เป็นเวลาสามวัน ต่อเนื่องกัน แล้วทีนี้ในช่วงเวลาของบุญประจำเบญเนี่ยตามวัดต่างๆเนี่ยจะเป็นบริโภคหรือว่ามีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยข้าวปลาอาหารที่ชาวบ้านเนี่ยทั้งจนทั้งรวยเนี่ยต่างพากันไปวัด มากมายก่ายกองจนจะเป็นช่วงที่ประจุมเบญเนี่ยเหมือนกับอาหารล้นหลากมากเกินไปแล้วพระก็จะ ไม่รู้จะทำยังไงต้องเอาไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านนะคะแต่ปีนี้เป็นปีที่เราพบเห็นถึงความยากไร้ของเหตุการณ์ประจุมเบญในกัมพูชา มีการให้ข้อสังเกตว่าตอนนี้เนี่ย แรงงานของกัมพูชาที่อพยพเข้ามาทำงานในเมืองไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะกลับไป ทำบุญประเพณีในบุญประจุมเบนของเขมรได้อีก อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งและเป็นจำนวนมากของเขมรแล้ว คือมันส่งให้เห็นว่าตอนนี้แรงงานที่ทำงานในกัมพูชาหรือตามโรงงานต่างๆในอดีตเนี่ย มีการลดลงจำนวนมาก โรงงานได้ปิดตัวลงแล้วชาวกัมพูชาได้อพยพเข้ามาหาแรงงาน หางานในเมืองไทยเป็นจำนวนมาก จนทำให้เกิดภาพสะท้อนของบุญประจมเบนที่เปลี่ยนไปโฉมหน้าของเถรวาทในกัมพูชาในปีนี้ และสะท้อนให้เห็นถึงความยากไร้ ในพลเมืองของกัมพูชาอย่างเห็นได้ชัด ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่งของชนชั้นนำ ชนชั้นออกญา ชนชั้นสมเด็จ ชนชั้นปกครองของประเทศเนี่ย ก็กลับแสดงให้เห็นถึงบุญญาบารมีในการแสดง พิธีกรรมผ่านเถรวาทหรือผ่านทางพุทธศาสนาบุญประเพณีโดยเฉพาะบุญประจุมเบนของเขาเนี่ยอย่างยิ่งใหญ่อลังการ มันได้แสดงให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำระหว่างคนจนและคนรวย หรือคนประชาชนทั่วไปกับชนชั้นปกครองของประเทศนี้ ทีนี้มามองทางด้านนโยบายการเมืองผ่านระบอบฮุนเซนหรือระบอบสมเด็จแห่งแคนโบเดีย ที่ผ่านมาโดยจะเห็นว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยจะให้ความสำคัญต่อคณะตัวบุคคลหรือผู้นำเถรวาทที่ตนแต่งตั้งขึ้นไม่ว่าจะเป็นสมเด็จเทพวงศ์สมเด็จพระสังฆราชแห่งคณะมหานิกายซึ่งขณะนี้ทรงชราภาพมากแล้ว ก็ทำให้เนี่ยฮุนเซนพยายามที่จะโปรโมทให้ความสำคัญถึงขั้นว่ามีโครงการโปรเจกต์เป็น ถนนสมเด็จพระสังฆราชเทพวงศ์แล้วก็ก่อสร้าง หลายอย่างที่เป็นสัญลักษณ์อย่างใหญ่โตโอฬาร เช่นกันกับกรณีกับสมเด็จพระสังฆราชบัวคลีซึ่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชฝ่ายราชสำนักหรือธรรมยุตกตนิกายของกัมพูชา ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยค่อนข้างจะไม่มีปฏิสัมพันธ์กันมากระหว่างผู้นำกัมพูชา ในอดีตที่ผ่านมาของสมเด็จฮุนเซนเนื่องจากว่าทรงมีความหวาดระแวงใช้คำว่าทรงกับสมเด็จฮุนเซนแล้วนะคะดิฉันขอผ่านไปเลยก็คือเนื่องจากว่าเขามีความหวาดระแวง หวาดระแวงอย่างมากแต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในสมัยที่พระบาทนโรดมสีหนุเนี่ยยังทรงพระชนม์และก็ยังไม่ได้ ลาจาก ฐานันดรในการเป็นกษัตริย์และก็ให้โอรสของพระองค์ขึ้นมาครองราชย์แทน หลังจากนั้นเนี่ยกิจกรรมของ สมเด็จพระสังฆราชบัวคลีเนี่ยจะมีลักษณะที่ไม่ถูกมองหรือถูกตีความว่าเป็นพิธีการทางการเมืองผ่านทางตัวแทนราชสำนักอย่างสมเด็จพระนโรดมสีหนุ คือหลังจากที่ พระบาทนโรดมสีหนุนี่ได้ลาฐานันดรศักดิ์จากการเป็นกษัตริย์ลงไปแล้วเนี่ยก็เลยทำให้หลายๆอย่างทางการเมืองหรือโฉมหน้าภูมิรัฐศาสตร์อันมีต่อพระมหากษัตริย์กัมพูชาโดยสมเด็จฮุนเซนเนี่ยแตกต่างไปจากเดิม ซ้ำไปอีกว่าสมเด็จพระสังฆราชบัวคลีเนี่ยทรงมีความโดดเด่นเนื่องจากว่าท่านเป็น สมเด็จพระสังฆราชฝ่ายราชสำนักใช่ไหมคะท่านก็มักจะมีภารกิจที่มันดูแบบ เหนือกว่าฝ่ายมหานิกายโดยสมเด็จเทพวงศ์ส่วนใหญ่ก็จะมีภารกิจที่เป็น ด้านราชสำนักกับพระมหากษัตริย์โดยตรงบ่อยๆถึงแม้ว่าทางพระมหากษัตริย์จะต้องเชิญ สมเด็จพระสังฆราชทั้งสองมหานิกายมาประจำทำพิธีก็ตามแต่โดยส่วนใหญ่แล้วสมเด็จบัวคลีจะเป็นผู้ริเริ่มทำพิธีกรรมต่างๆให้ฝ่ายราชสำนักมากกว่าก็ดูเหมือนว่าสมเด็จบัวคลีจะมีความโดดเด่นและตั้งแต่นั้นมาเนี่ยสมเด็จฮุนเซนมักจะมีพิธีกรรมเช่นกันใน กลุ่มของครอบครัวตระกูลฮุนของตัวเองหรือฝ่ายต่างๆที่เป็นชนชั้นสูงหรือกลุ่มผู้นำของกัมพูชาเนี่ยก็มักจะหันไปใช้บริการฝ่ายธรรมยุทธ์ เหมือนกับสมเด็จฮุนเซน ทีนี้เช่นกันในเมื่อราชสำนักเนี่ยมีเจ้าฟ้าเวียงหรือเจ้าฟ้าวังหรือว่ากันตามตรงก็คือเป็นรัฐมนตรีประจำราชสำนักดูแลพระมหากษัตริย์และกิจการภายในพระบรมมหาราชวังรวมทั้งรวมทั้งกิจการด้านพุทธศาสนาเถรวาทฝ่ายธรรมยุติกนิกายของราชสำนัก ซึ่งก็แปลกดีนะคะในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยดิฉันได้เห็นว่าสมเด็จเจ้าฟ้าเวียงหรือรัฐมนตรีประจำราชสำนักพระบรมมหาราชวังของกัมพูชาเนี่ย ได้ไปทำพิธีกรรมในวัดบางแห่งซึ่งแต่เดิมทีน่าจะเป็นวัดฝ่ายมหานิกายคณะมหานิกายดังกล่าวเนี่ยโดยการมีการฝังลูกนิมิตลงไปเพื่อให้เป็น วัดประจำฝ่ายธรรมยุตินิกายนิกายหรือเปล่าเนี่ยที่ฉันได้ให้ข้อสังเกตนะคะแต่ก็ทำโดยตัวแทนแห่งราชสำนักเลยทีเดียว ทีนี้ในฐานะผู้ที่มีความสนใจฝ่ายเถรวาทอย่างดิฉันเนี่ยก็ได้เห็นมาว่าตลอดสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีลักษณะของจำนวนวัดในกัมพูชาซึ่งแต่เดิมเนี่ยมีลักษณะของวัดฝ่ายมหานิกายจำนวนมากก็มีการเพิ่มจำนวนของฝ่ายธรรมยุติกนิกาย ขึ้นมาแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัดเก่าเพราะกัมพูชาไม่ได้สร้างวัดขึ้นมาใหม่ๆเหมือนกับที่คนไทยเคยนิยมในยุคหนึ่งที่ คหบดีมหาเศรษฐีนี่จะต้องสร้างวัดใหม่ขึ้นมา ในกัมพูชาเนี่ยในวัดใหม่ๆของตระกูลสมเด็จฮุนเซนหรือตระกูลผู้มีอำนาจวาสนาในระดับออกยาในระดับสมเด็จอื่นๆเนี่ยก็จะไปใช้วัดเก่าแล้วก็ มีการทนุบำรุงให้ดูยิ่งใหญ่โอรันริกขึ้นมา แล้วก็คล้ายกับเป็นวัดประจำตระกูลของตัวเองในการไปทำพิธีกรรมต่างๆ นั่นคือทิศทางในรอบสิบปีของเถรวาทกัมพูชา ซึ่งแต่เดิมดูเหมือนว่าธรรมยุติกนิกายเนี่ยถูกกดทับเอาไว้ แต่กลายเป็นว่าในสิบปีต่อมาเนี่ยธรรมยุติกนิกายคณะหนึ่งหรือว่าเป็นนิกายหนึ่งของเถรวาทในกัมพูชา ก็กลับรุ่งรางขึ้นมาในยุคที่เมื่อผู้ปกครองกัมพูชาถ่ายผ่านจากสังคมนิยมมาเป็นเสรีนิยมแบบของตัวเอง แล้วก็มาเป็นลักษณะที่คล้ายๆกับเป็นระบบ ปกครองแบบกึ่งออกญากึ่งพระมหากษัตริย์ที่มีอำนาจวาสนาในการปกครองบ้านเมือง ก็เกิด ความรุ่งรางของ ราชสำนัก ควบกับ นักปกครองรุ่นใหม่ที่อาศัยเถรวาทแบบธรรมยุติกนิกาย ซึ่งถูกสถาปนาโดยราชสำนักของสยามเพื่อใช้ในการปกครองศาสนจักรตามระบอบของตนในขณะนั้นนะคะ แล้วตอนนี้มันกลับกลายเป็นว่าเราก็ได้มองเข้าไปในกัมพูชาในเถรวาท ซึ่งเป็นยุคที่ถ่ายผ่านมาสู่กึ่งการปกครองแบบระบอบสมเด็จฮุนเซน ทีนี้ถ้าหากจะมีใครที่มองสมเด็จฮุนเซนผู้นี้ว่ามีความพิสดารในการปกครองกัมพูชา ดังที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองหรือเรื่องวัฒนธรรม โดยเฉพาะตอนนี้เรากลับเข้ามาสู่เรื่องศาสนาในนิกายเถรวาทของกัมพูชาขณะนี้ เราก็จะได้เห็นค่ะว่าเขามีวิธีที่ใช้นโยบายการเมือง ต่อ เถรวาทกัมพูชาอย่างไร ดิฉันขอให้ข้อสังเกตว่าสมเด็จฮุนเซนมีมุมมองต่อพระเถรวาทโดยเฉพาะในกลุ่มพระสงฆ์สายคณะมหานิกายว่าเป็นปฏิปักษ์ต่อการเมืองไม่ต่างจากจลนาหรือกลุ่มคณะเคลื่อนไหวทางการเมืองในอดีต เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ก่อน เกิดการรัฐประหารที่นำโดยสมเด็จฮุนเซนนั่นเอง การปราบปรามที่มีมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยก็เลยทำให้เกิด พระจำนวนหนึ่งเสียชีวิต แล้วพระจำนวนหนึ่งซึ่งท่านอพยพมาหรือว่ามาจากกัมพูชาใต้เนี่ยก็ถูก ปราบติดคุกหรือว่าถูกผลักดันให้กลับไปในเขตกัมพูชาใต้ คือหรือประเทศเวียดนาม กลายเป็นนโยบายมาถึงปัจจุบันที่ทำให้พระกัมพูชาใต้เนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาลี้ภัยหรือว่า เข้ามาจำวัดศึกษาในกัมพูชากลางได้อีก ด้านหนึ่งก็เป็นการ ปราบหรือกำราบพระนักกิจกรรมเคลื่อนไหวของกัมพูชาใต้ส่วนนี้ให้แก่รัฐบาลฮานอย แต่อีกด้านหนึ่งรัฐบาลพนมเปญก็ต้องการกำราบ กลุ่มพระหนุ่มในประเทศของตนที่มีความเคลื่อนไหวทางจลนา ในกิจกรรมทางสังคมด้วยเช่นกัน ทีนี้ เมื่อแนวคิดที่มาจากกบาลแมชชีนหรือผู้นำของประเทศเสร็จแล้วอย่างนี้ เราก็เลยได้เห็นว่าปีที่ผ่านมาคือ สองห้าหกหก หรือ สองพัน สองสาม ได้เกิดการ จับหรือผลักดันให้พระในเมืองเสียมเรียบที่อาศัยอยู่ในวัดดังแล้วก็อยู่กันเป็นจำนวนมากหลายร้อยองค์เนี่ยหลายร้อยรูปในเขมรเรียกว่าองค์นะคะดิฉันขอติดแบบเขมรหลายร้อยองค์เนี่ยผลักดัน โดยเอาเจ้าหน้าที่อาญาทออัปสราหรือเจ้าหน้าที่ที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำเมือง ผลักดันส่งพระกลุ่มเหล่านี้เนี่ยออกไปอยู่ตามเขตหัวเมืองห่างๆไกลที่ไม่ให้เกิดการซ่องสุมหรือรวมตัวกันดังที่เกิดการที่เคยก่อวอร์ดชุมนุมรวมตัวกันต่อต้านรัฐบาลในกรุงพนมเปญในทศวรรษที่ เก้าสิบ ปลายๆถึงปีคศสองพันในกรุงพนมเปญแล้วตอนนั้นก็มีพระหนุ่มที่มาจากกัมพูชาใต้และพระหนุ่มมหานิกายในเขตเมืองรวมตัวกันและจำวัดอยู่ที่วัดบตุมบไตเป็นแกนนำ ทีนี้ความหวาดระแวงของกบาลแมชชีนผู้นำกัมพูชาที่มีต่อเถรวาทหนุ่มในประเทศของตนเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นครั้งนั้นเนี่ยก็ยังเป็นบทเรียนที่ถอดออกมาใช้ในปีที่ผ่านมาคือปี สองพันยี่สิบสาม โดยการปราบอีกครั้งหนึ่งแต่ปราบครั้งนี้เนี่ยเป็นการ เพื่อระงับเหตุไม่ให้เกิดการชุมนุมหรือการเคลื่อนไหวทางการเมืองอีกครั้งหนึ่งจะกล่าวว่าเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองก็ไม่ใช่นะคะเพราะว่ากลุ่มพระที่รวมตัวกันเพื่อที่จะเดินธรรมยาตราจากเสียมเรียบไปยังเวทีสันติภาพหรือเวทีของประชาชนที่ไม่ได้ถูกใช้ในการ แสดงสิทธิความเป็นพลเมืองของประเทศนี้เลยมาตั้งแต่ การเลือกตั้งในปีคศสองพันสิบสามและ พรรคสงเคราะห์ชาติถูกยุบไปต่อมา ซึ่งเหตุการณ์ที่มีพระคณะ มหานิกายกลุ่มเล็กๆจะเดินธรรมยาตราจากเสียมเรียบมาที่เวทีแห่งนี้นั้นเพื่อสนับสนุนในวันสิทธิมนุษยชนเมื่อ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา ทว่ารัฐบาลและองคาพยพของระบอบฮุนเซน แต่เดิมและเป็นนโยบายมาตั้งแต่ต้นเนี่ยได้ ทำการ สกัดกั้นและทำให้กิจกรรมดังกล่าวไม่สามารถประสบผลสำเร็จได้นี่เป็นเรื่องที่น่าเสียใจ และทำให้เห็นถึงวิธีในนโยบายที่มีการกระทำ ต่อเถรวาทสายมหานิกายในกัมพูชาตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมาโดยรัฐบาลพนมเปญอย่างน่ากังวล ดูเหมือนยังเป็นความยากลำบากของเถรวาทในกัมพูชาโดยรวม อย่างเห็นได้ชัดคือตั้งแต่ระบอบเขมรแดงที่ทำลายพุทธศาสนาแบบเถรวาทในกัมพูชาแล้วในสมัยของระบอบสมเด็จฮุนเซนที่เป็นความหวังว่าพุทธศาสนาของกัมพูชาจะกลับมาสถาพรอยู่ได้เนี่ยก็กลายเป็นว่า เถรวาทในกัมพูชากลับมีความน่าเป็นห่วง มีพระจำนวนหนึ่งถูกบังคับให้สึกแล้วก็ขับออกจากนอกประเทศก็มี ในลักษณะของการกระทำแบบนี้เนี่ยไม่ต่างจากระบอบของฮานอยที่กระทำต่อเถรวาทในกัมพูชาใต้เลยด้วยซ้ำ แต่กระนั้นก็ตามเนี่ยในหมู่ชนชั้นนำนักปกครองหรือชนชั้นสูงที่มีตำแหน่งเป็นเจ้าพระยาเสนาบดีสมเด็จหรือชั้นออกยาทั้งหมดเนี่ย ก็ให้ความสำคัญต่อการ บำรุงทนุบำรุงศาสนาในลักษณะของ องค์เทพประจำตระกูลมากกว่าในลักษณะของการที่ให้เกิดเป็นพิธีกรรมแล้วกลายเป็น มีชั้นยศยศศักดิ์ให้กับหมู่เหล่าของพระสงฆ์ต่างๆที่แต่งตั้งไปประจำทั้งเขตและในตัวเมือง จะเห็นได้ว่าตอนนี้พระสงฆ์มาฝ่ายมหานิกายหรือธรรมยุติกานิกายของกัมพูชาก็ดี จะมีการสวมสบงจีวรแล้วก็ติด รูปลักษณ์ของสัญลักษณ์ของการเป็นชั้นยศของพระต่างๆด้วยการห่มผ้าคลุมลงมาแล้วมีสัญลักษณ์เหล่านั้น ที่น่าประหลาดและเกิดขึ้นในกัมพูชาขณะนี้คือมีการอวยยศ พระหรือมีการปั้นข่าวให้พระบางกลุ่มที่เป็นพระหนุ่มเพราะว่าเป็นผู้มีบุญญามาเกิดและเป็นองค์เทพผู้เป็นเสมือน แนวคิดแบบมูเตลูหรือแนวคิดที่วนเวียนแต่ในเรื่อง ศาสนาพิธีกรรมและความเชื่ออันผิดแผกไปจากเถรวาททั้งหมดที่เคยมีตัวอย่างคือพระจันมุนีซึ่งเป็นพระในกลุ่มของชนชั้นสูงของตระกูลฮุนและกลุ่มคนต่างๆมีการปั้นข่าวถึงความเป็นผู้มีบุญญาธิการและสร้างเกิดสิริมงคลให้แก่ผู้ที่เชื่อในบุญญาบารมีเหล่านั้น กระทั่ง ถึงขั้นที่ทำให้ ชาวเขมร แต่เดิมทีเนี่ยไม่ค่อยจะมีความเชื่อในเรื่องมูเตลูนี้สักเท่าไหร่เนี่ยในระยะไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย ได้เกิดความเชื่อในลาภสักการะเหล่านี้จำนวนมาก เรายังไม่เห็นทางออกของเถรวาทกัมพูชาเลยว่าจะไปในทิศทางใด นับตั้งแต่ปีหน้าหรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรายังไม่เห็นถึงหมุดหมายในอนาคตนับไปตั้งแต่ย้อน สามสิบ ปีที่ผ่านมาและในการก้าวเดินต่อไปของเถรวาทกัมพูชา โดยเฉพาะเมื่อกิจกรรมทุกอย่างทางศาสนาได้ถูกกลายหรือตีความเป็นกิจกรรมการต่อต้านทางการเมืองเสียแล้ว ตัวอย่างคือการเดินธรรมยาตรานั้นในทศวรรษที่ เก้าสิบ คือกิจกรรมที่สร้างความสถาพรของการรื้อฟื้นพุทธศาสนาให้กลับมาในประเทศกัมพูชาอย่างรวดเร็วที่สุด เป็นการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างชุมชนโดยกว้างของประเทศและเป็นการรื้อฟื้นทางจิตวิญญาณของเถรวาทในหมู่ของชาวเขมรโดยตรงทั้งในกลุ่มที่เป็นทั้งนักบวชและเป็นฆราวาสชน แต่ก็ถูกตีความอย่างผิดเพี้ยนโดยผู้ปกครองบ้านเมืองที่พยายามจะกำราบและ เข้าไปคุกคามในสิทธิเสรีภาพของเถรวาทซึ่งพึงมีในอดีตในปัจจุบันในกัมพูชาเนี่ยก็อาจจะไม่ต่างจากกัมพูชาใต้เลยด้วยซ้ำในฐานะที่เราเนี่ยได้ศึกษาแล้วก็ได้เห็นกลุ่มจลนาในฝ่ายเถรวาทในกัมพูชามาตั้งแต่ยุคอินโดจีนเราก็เข้าใจสมเด็จฮุนเซนนะว่ามีความหวาดระแวงขนาดไหนแต่ไม่เชื่อว่าความหวาดระแวงของเขาเนี่ยจะเป็นแนวเดียวกับสมัยเขมรแดงกล่าวโดยรวมให้เห็นภาพคือแม้จะไม่ได้เป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์แต่ก็ได้สะกดหรือกำราบเอาไว้ภายใต้รูปแบบต่างๆด้วยความเชื่อที่ว่ากลุ่มพระสงฆ์เกือบทั้งหมดของประเทศเนี่ยสนับสนุนพรรคการเมืองฝ่ายค้านทั้งๆที่จริงๆแล้วพระสงฆ์ในกัมพูชาขณะนี้ไม่มีสิทธิ์จะเลือกตั้งแต่กระนั้นการให้เสรีภาพในการทำกิจกรรมทางศาสนาตัวอย่างคือการทำกิจกรรมทางธรรมยาตราซึ่งแม้ว่าโดยทีเนี่ยบังเอิญมันเกิดไปพ้องกันในช่วงของวันสิทธิมนุษยชนก็ตามเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยสมเด็จฮุนเซนมีเจตนาจริงๆที่จะไม่ให้เกิดการรวมหมู่ของกลุ่มพระต่างๆที่เป็นพระนักบวชและเป็นผู้ที่มีความสนใจทางสังคมในขณะเดียวกันสังคมในระบอบของสมเด็จฮุนเซนก็กลับมีกลุ่มพระที่กลายเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในด้านของการมอมเมาความเชื่อประชาชนและนี่คือความน่าเป็นห่วงของโคกทะโลกออนไลน์อันมีต่อสังคมเถรวาทในภูมิภาคแห่งนี้สำหรับตอนนี้เป็น อี พี ที่สองในส่วนของประเทศกัมพูชาแล้วกลับมาพบกันใหม่ในช่องแห่งนี้ถ้าท่านชอบโปรดกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้แก่เราขอขอบคุณสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ